ทรงพลังเลยฮะ comp นี้ฮะจิมมี่บัตเลอร์เจมส์ฮาร์เดนแล้วก็ Karl Malone ฮะ แล้วชนปั๊มเข้าไปแล้วยิงฮะโอ้โห โคตรเก่งเลยฮะ Karl Malone ฮะ OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ เล้งมันรู้ใจฮะมันกลัว เจอคาวายไง เลยให้พี่เลือกคนสุดท้ายฮะ แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็น SGA โอลาจูวอน JJJ นี่ไงเดี๋ยวมาวัดกันเลยว่าโอลาจูวอนกับ Karl Malone นะครับตัวไหนดีกว่ากันนะแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยคือดีทั้งคู่อยู่แล้วอะ อยู่ที่ว่าใครชอบอะไรสร้างชมรมหรือยังครับ นพนันติดต่อฟิลได้เลยลืมตอนนี้มีทัวร์นาเมนต์ของแบงค์โอเวอร์ไทม์นะลืมเลย มีทัวร์นาเมนต์ รับสมัครแล้วนะเปิดรับสมัครแล้วปิดรับสมัครวันไหนนะ
Both teams ready to go.
แชทช่วยหน่อย ไอ้
I'm sure
ทัวร์นาเมนต์ของแบงค์โอเวอร์ไทม์อ่ะ
this is
ปิดรับสมัครวันไหนนะเขาเปิดรับสมัครแล้วนะสมัครฟรีนะครับผมสมัครฟรีนะแบงค์ส่งรายละเอียดมาแล้วพี่ไม่ได้เปิดไอ้ Facebook มีใครรู้ป่ะ
Wins the opening.
เข้าไปในช่อง Overtime Co ได้เลยนะครับ ส่งไปปั๊บแล้วขึ้นชนปั๊บแล้วยังไง
Oh my goodness.
ปั๊บโล่งนี่ฮะดูดิ Isolation King วู้ฮู้
Sinks the basket.
เฮ้ยทำไมปิดเร็วจังเลยอะทามแบงค์เพิ่งเปิดรับได้ไม่กี่วันไม่ใช่หรอ เฮ้ยแล้วจิมมี่บัตเลอร์เล็งคุงเครื่องมันติดหรือยังไรวะเนี่ย แล้วชนปั๊มเข้าไปแล้วยิงฮะโอ้โห โคตรเก่งเลยฮะ Karl Malone ฮะ ปั๊มใส่โอลาจูวอนแล้วก็ยิงแสกหน้าฮะเมื่อกี้โคตรเวอร์ฮะ นั่นมันโอลาจูวอนนะเว้ย โอลาจูวอนไม่ยอมฮะ <laughs> ไม่ยอมฮะศึกเซนเตอร์ฮะ
Now that's too easy.
ทีมมันครบแล้วเหรอไทม์ทำไมปิดรับสมัครไวจัง เราไม่ปิดผมยิง เมฆอาล็อกไซเล่นเป็นแล้วเกมแรกเกม2อาจจะนัวแต่ตอนนี้คือเล่นเป็นแล้วเลยโหดเลยนะ เกมแรกเกม2อาจจะงงๆอยู่ส่งไปโล่งก็ไม่เล่นนะ อะไรล่ะ เกือบโดน ตอนนี้เล่นโหดเลยฮะ ส่งไปโล่งทำแต้มได้ของดี โอ้โหเอามากฮะจิมมี่บัตเลอร์ฮะปั๊มใส่ติด stun แล้ว jump shoot ฮะ ไปตรงข้ามอย่างไรฮะ ข้างผม iso โหดทุกคนนะ ส่งไปถ้า1-1คือหวานเจี๊ยบฮะแล้วปึ๊บปั๊บแล้วผม sweep ไปแล้วขึ้นไปเอเจแล้ว sweep ไปปึ๊บปั๊บแล้ว sweep คืนเอาสวยงามจัด rebound เฮ้ยพี่ว่าเก่งเลย Karl Malone อะไรวะ เอาอะไร ทำไมเขาไม่ปิดพี่วะแต่ของพี่อะยิงชุดไม่กล้าชุดกลางนะเพราะว่ายิงชุดกลางไปหลายลูกแล้วกลัวไม่ลงอะข้างเรายืน isolation ถึงยิงโล่งมันก็ไม่ลงใจมาเด่น ชุดกลางเนี่ยบ่อยมากเลย พอยิงลูกที่3เนี่ยมักจะไม่ค่อยลง
Lays it up, lays it in. Now that's too easy.
อ๋อทีมน่าจะใกล้เต็มหรอใครจะสมัครรีบไปหน่อยนะ double back step shoot ไป
Create space with a step back hard.
วู้ฮู้
3 points off the board.
ใครจะลงรายการ Overtime บูทป่ะใช้ชื่อรายการอะไรนะทำ อยู่ช่อง Overtime Co อ่ะ ไปดูได้เลยฮะใครจะลงรีบไปนะปิดรับสมัครพรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้แล้วนะ อะ อะไรวะ <laughs> แล้วฝ่ายตรงข้ามปิดไม่ได้นะข้างเรา isolation โหดจัดอะคือทิ้งใครไม่ได้เลยรู้ป่ะอย่าง Karl Malone อะถ้าทิ้ง Karl Malone ก็คือส่งไปปุ๊บ Karl Malone มันยิงได้เลยแล้วมันยิงเร็วมากฮะตัวประกบคือต้องยืนใกล้อะโซนมากไม่ค่อยได้มันดึงตัวประกบได้แน่นอนอะ แล้วล้มเลยฮะโอ้โหแล้วลำโคตรโหดแล้วเตะใส่ปุ๊บแล้วส่งตายไปแล้วส่งขึ้นดังเลย ผมทิ้งเลยเพราะว่าผมไม่กล้าปะทะกลัวเจ็บ โอลาจูวอนตัวเบลอเลย
The defender is shaking off on that one.
แล้วผมไปฮะเรียบร้อยฮะ แต่ ไอ้ข้างเรามันหายไปไหนตัวลงมา <laughs> หาไม่เจอไอ้บ้าเอ้ยวู้ แล้วข่าวมาโลนปั๊บแล้วยังไง ยังไง <laughs> เมฆ ช็อตนี้ให้กี่คะแนน ล้มไปหนึ่งเมื่อกี้ข้างเราหายไปไหนคนนึงไม่รู้ว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามมาลุมพี่สองคนเว้ยแล้วพี่ก็หาตัวส่งไม่รู้จะส่งใครดีฮะ ไอ้บ้าไม่ไปยืนอยู่ครึ่งสนามอะ ลงไป floater ไป
It might be a better option for Harden to shoot the three.
สวัสดีครับดิสพาร์ท ไม่สามารถให้คะแนนได้เหรอ ทำไมอ่ะมัน10คะแนนไม่พอให้เหรอหรือ ยังไง
Too quick for the defense.
คือคะแนนเต็ม10 10คะแนนไม่พอ ให้
What a move.
ลูกตบวายุ
Open mid-range.
ตรึง <laughs> ติด stun อยู่ดีก็ติด stun นะ
3, 2,
โอ้โหแล้วจิมมี่บัตเลอร์ฮะโคตรเฟี้ยวฮะ
1. That concludes our game.
ปั๊ม ใส่บวกกระโดดชูดแล้วก็กลับมายิงแสกหน้าอีกทีนึง หลอกแล้วหลอกอีก Karl Malone เล่น isolation โหดเลยนะคือโหดมากนะฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถทิ้ง Karl Malone ได้คือมันดึงตัวประกบได้เลยแล้วก็จิมมี่บัตเลอร์อีกหนึ่งคนนะฝ่ายตรงข้ามทิ้งไม่ได้นะครับเพราะว่ามันทำนอกได้ทำในได้ แล้วก็เจมส์ฮาร์เดนอีกคนหนึ่งนะครับฝ่ายตรงข้ามคือทิ้งไม่ได้ต้องเล่นแบบ 1-1 หมดเลยและบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ 1-1 หมดเลยฮะสามตัวละครเนี้ยทีมผมนะ 1-1 เก่งมากฮะ ฮาร์เดนพี่เหลือ EN 2ยังแม่นอยู่ไหมเนี่ยวันเนี้ยเล่นที่เล่นวันเนี้ยคือ EN 2นะ ไม่ใช่เด็ EN 3ของพี่อะ แต่ที่เล่นวันนี้คือ EN 3นะครับทั้งไลฟ์เลยไลฟ์เนี่ย EN 3ทั้งไลฟ์เลยที่เล่นมาพวกนายว่าแม่นไหมล่ะ JJJ Westbrook โอ้อันนี้น่าสนใจ comp เราน่าจะไปแพ้พวก comp แบบยืนโซนโหดๆอะ พาราดินทีเหรอบอนนี่ บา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 อะไรวะเนี่ย บาบาโล
The players are warming up. This will be a fun game to watch.
สวัสดีครับปอง
I'm Perkins, and the game is brought to you by Mebo TV.
แชทฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับวันนี้มีใครดูไลฟ์แล้วกระตุกมั้งไหมอ่ะวันนี้ใครดูไลฟ์แล้วกระตุกกดหนึ่งให้หน่อยนะเสียงกระตุกหรือว่า
We'll start with a jump
อ่ะไม่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะไม่อยู่อ่ะ
Some tight defense here.
ตูมเสียงกระตุกหรือว่าไลฟ์หลุดบ้างไหมอ่ะใครเป็นกดหนึ่งให้หน่อยนะตอนนี้ปรับไลฟ์หลายๆอย่างไปแล้ว
Unstoppable.
ผมไปฮะ
Open look. Oh, sinks the basket. It's a brand new ball game.
พี่ลีมาปั้นมาโลนเหรอยังไม่รู้ว่าจะปั้นไหมลีเอาของมาเก็บไว้ก่อนนะครับซึ่ง
Three on the way. Westbrook.
ตอนนี้ยังไม่ได้ ปั้นตัวไหน
Defenders are going to have a hard time now.
เพราะว่าจะลองไงคือฮาร์เดนมันรีฟรีใช่ไหมล่ะตอนพี่รีมันรีคือ 100% แล้วมาโลนยิงฮะดู
Now that's what we call a brilliant pass.
ที่โล่งๆเน้นๆนะ
Gets it.
คือมันรีฟรี 100% ก็เลยรีไปก่อน แต่พี่ไม่รู้ว่ารีแล้วมันไม่ให้มันไม่คืนทองให้เว้ยอันนี้พี่เพิ่งรู้เลยว่ามันไม่คืนทองให้
Going for the dunk.
วิ โอ้โห
Jaren Jackson Jr. scores with a dunk.
แล้วพี่รีไปแล้วด้วย สบายสบาย แล้วมีคนล้มเราต้องข้ามฮะเสียบ
Changes pace, steps back and shoots.
เนี่ย enchant บวก3นะพี่ว่ามัน ก็ แม่นเหมือน enchant บวก7อะแต่ถามว่าบวก7แม่นกว่าไหมถ้าโดยเฉลี่ยเลยนะเล่นมาแบบ
Knocks down the three. Even
ตั้งแต่วันรีอะ จนวันเนี้ย
quickly takes it to the rim.
บวก7แม่นกว่า
Nails the two-pointer.
คือบวก7 set rune มันจะลงตัวหลายหลายอย่างมากกว่าด้วยแล้วก็ แม่นกว่านะครับ
A wide open shot.
แล้วผม ไป
It's in, but it might be a better option for Harden to shoot the three.
รอเวมบี้เลย ใช่ใช่
It's a brand new ball game from now.
เห็นเขาบอกว่ามีไอเวอร์ซันกับ
Gasol running the pick and roll.
ตูม กับโคบี้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่เข้าเกมไม่รู้ว่าจะมาจริงไหมถ้ามาจริงอ่ะ
Stop.
น่าจะเฟี้ยวมากจริงๆพี่อยากได้ MJ มากกว่า ป๊าบแล้วโดนฮะโล่งๆ เน้นๆฮะเจอ Isolation King เข้าไปฮะ
Fading from mid-range. Secures the two-pointer. The game is tied.
โคตรเฟี้ยว โอ้โหแล้วมันขึ้นทับลงไปนอนกองกับพื้น เลย
Throws down a ferocious slam.
<laughs> จิมมี่บัตเลอร์ฮะหัวฟาดพื้นเลย
Rises up.
เอ้ยไม่ลงด้วยหรอ
What a shocking miss.
โดนห่วงทิปฮะ ห่วงตบล่วงเลยฮะ เปิดไฟเหรอตบมาตบกลับว่ะ เอาอย่างเรื่องฮะ
Makes the shot. Harden with an unselfish play.
<laughs> มันพุ่งมาเลยฮะ
A fadeaway
จอดำเลยบ้าเอ้ ย
We're all tied up.
มันกะว่ายิงแน่นอนนะถ้าผมปล่อยบอลไปผมโดนแน่นอนจังหวะเมื่อกี้ พุ่งมาโคตรน่ากลัวเลยฮะแล้วกาซอเข้าแบงค์ในไม่ทันแล้วเจอ block out จากข้างเรา
Tight defense right there.
โคตรเท่โคตรอันตรายฮะ Target Lock On ฮะ
Wide open for a three. Hard. That's just way too easy.
ไอ้กลวยด้านหน้ามันไม่มีผลอยู่แล้วสำหรับเจมส์ฮาร์เดนอ่ะมันเป็น
Gasol. A screen.
isolation นะ ไอ้ถ้าตี enchant บวก6อ่ะมันจะลดกลวย
The defender is shaking off on that one.
ด้านหน้าลง 8% ใช่ไหมล่ะสำหรับเจมส์ฮาร์เดนอ่ะคือความคิดพี่นะไม่มีผลนะ
A good look for three. Defense needs to be better now.
เพราะว่าตัวละครมันเป็น isolation อยู่แล้วอะโล่งก็ยิงไม่โล่งก็ไม่ได้ยิงอะไรประมาณนี้ไม่ได้แบบเหลี่ยม เหมือนพวกเวด
A failed drive attempt.
หรือว่าเวสบุกที่แบบ
That's a nice finish.
เน้นอาศัยช่องแค่นิดเดียว แล้วทำแต้มเลยลำไปเล่นอะไรเงี้ยอันเนี้ย
Fading from mid-range.
เจมส์ฮาร์เดนอ่ะ
Knocks it down.
พี่ว่ามันเล่น isolation ดีกว่าก็คือถ้า 1-1 เขาล้มเรายิงเขาหลุดตัวประกบเรายิงมันก็
That was way too easy.
คือโล่งอ่ะโอกาสยิงติดรบกวนมันน้อยมากฮะ
A tough shot. Went for a shot and missed.
แล้วโดนฮะโล่งๆ เน้นๆฮะดูดิ
Open look.
โคตรเฟี้ยวฮะ
Shot is good.
จิมมี่บัตเลอร์เจมส์ฮาร์เดนฮะ Karl Malone นะ isolation โคตรเฟี้ยวฮะ
Shoots with perfection. Westbrook makes a tough three.
MJ น่าจะมี layup จังหวะ 3-4 ไม่มันเป็น layup จังหวะ2แหละแต่มันขึ้นไปลอยตัวอยู่ประมาณ1ชั่วโมงแล้วค่อยลงมา ลอยตัว1ชั่วโมงแล้วค่อยลงมาเล่นนะ
Every possession matters now.
ปั๊มชนปั๊มแล้วโอ้โหโล่งลงมันยังไง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
Open mid-range. Now, missed it.
มีลังเลด้วยรับบอลไม่ยิงด้วย3แต้มมาเดินเข้าไปยิง2เลยนะลังเล โอ้โหจะมีลังเล
Space with the crossover. Excellent pass. Shot clock winding down.
ช็อตเกมพลิกมาแล้วจังหวะนี้ยิงโดนบล็อกโอ้โหเรียบร้อยฮะ
And it's a shot.
และค้างผมเกมรับระดับพระเจ้าก็มาว่ะ ผมวิ่งเข้าไปเลยฮะ หลอกหลอกหลอก ตึงจบเลย วิ่งเข้าไปจะ layup แล้วแต่ว่าไม่เลยฮะ หลอกออกมากด ulti โอ้โหแล้วยิงไม่ลงไม่เป็นไรฮะนี่ฮะ บล็อกเลยฮะข้างเราอะโคตรเฟี้ยวฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel